พริกหยวกทอดทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ จริงๆเมนูนี้คล้ายๆที่ผมเคยลองทำนะครับ แต่แค่ไม่เคยทอดพริกหยวกเนี่ยเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยครับ เริ่มจากนะครับเราจะนำกระเทียมสับนะครับมาเจียวในน้ำมันเนี่ยนะครับ ไม่ต้องรอให้กระเทียมเหลืองนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำพริกหยวกเนี่ยครับลงไปทอดเลย เราจะค่อยๆทอดนะครับ ให้กระเทียมเนี่ยกับพริกหยวกเนี่ยเขาสุกไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วกระเทียมก็จะเริ่มเหลืองนะครับ แล้วก็เราจะปรุงรสด้วยนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ เติมนะครับน้ำมันหอยสักนิดนึงนะครับ ใครชอบหวานก็ตัดด้วยน้ำตาลสักเล็กน้อยครับ ผัดนะครับจนกว่าตัวพริกหยวกของเราเนี่ยจะเริ่มมีความไหม้เล็กๆนะครับ แล้วก็นุ่มๆครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ตักซอสที่เราผัดกระเทียมเนี่ยราดอีกนิดนึง แค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้วล่ะครับ พริกหยวกทอดไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ